คดีนี้ไปดูการซื้อขายของคนระดับเซียน
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจโทจำเนียรพุทธันเคงรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสนสามเสนรับแจ้งมีเหตุทะเลาะวิวาทกัน
นายคนนี้เตรียมพระสมเด็จปลอมจะเอาไปหลอกต้มคนครับ
นี่ พระสมเด็จปลอม แต่มันไม่มีทางดูออกหรอกเพราะเนี่ยมันปลอมเกรดเอ ไปกันหลวงพ่อ
แหมช่างสรรหามานะแกส่วนนายคนนี้ก็เตรียมมาเหมือนกัน
นี่นาฬิกาปาเต้ปลอมแต่มันดูไม่ออกหรอกเพราะมันปลอมเกรดเอ
เกรดเอกแล้วเหรอแหม เลวทั้งคู่อะครับ
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยมันมันหลอกกันไอ้ปลอมเกรดเอมันหลอกกันเองว่ะ
นี่สมเด็จแท้เองสนไหม
เฮ้ย สมเด็จแท้เลยเหรอวะ สนว่ะ เฮ้ยแต่ข้าไม่มีตังค์อ่ะ
เอาแล้วไง
แต่ข้ามีนาฬิกาปาเต้แท้เว้ย
เฮ้ย ปาเต้แท้เลยเหรอ
ไม่แท้
แลกกันไหม
โอ้ได้เลยเพื่อนได้เลยเฮ้ยแต่เดี๋ยว นี่จะเป็นคนอื่นนี่ข้าไม่ยอมนะนี่เห็นเป็นเองนะคนกันเองก็เลยให้
เหมือนกันนั่นแหละนี่คนอื่นข้าไม่ให้อยู่แล้วนะนี่ว่าเป็นคนกันเองข้าเลยให้ได้เหมือนกัน
โอ้โหนั่นมีทวงบุญคุณกันด้วยโอ้ยปลอมทั้งคู่ละครับแล้วหลังจากพิสูจน์รู้แล้วว่าปลอมทั้งคู่เหตุการณ์ก็เกิดขึ้น โอ้โห โอ้โห ศึกนี้ใหญ่หลวงนักมาฟัดกันแล้วล่ะครับ โอ้โห ไอ้สองปลอมมันนัดดวลกันแล้วครับ
เอ็งหลอกข้า
เฮ้ย เอ็งก็หลอกข้า
โอ้โหเข่งยังสโลว์โอ้โหสุดยอดเฮ้ยเท่มากครับซีนนี้ เอาแล้วครับมันตีกันแล้วครับโอ้โหตีกันใหญ่เลยครับเอาเตะกันให้ตายไปข้างหรือสองข้างก็เอาเละครับเละครับงานนี้เป็นไงสมน้ำหน้าคิดจะตบทรัพย์คนอื่นตบกันเองไม่ได้อะไรครับนอกจากเจ็บมากนี่แหละครับกรรมตามทันติดๆเลย
เป็นพระสมเด็จเป็นพระปลอมมาแลกกับนาฬิกายี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งต่างฝ่ายก็ต่างปลอมมาเฮ้ยแกเอาของปลอมมาหลอกให้ฉันเหรอของแกก็ปลอมเหมือนกันก็เลยทะเลาะวิวาทกันถึงโรงพัก
เรื่องนี้พระปลอมนาฬิกาปลอมมีจริงอย่างเดียวเจ็บจริง
ขอขอบคุณร้อยตำรวจโทจำเนียรพื้นดอนเข่งรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.สามเสนเจ้าของเรื่องปลอมทั้งคู่